มาค่ะดูเลยค่ะนี่ อยากให้ให้แผนเลยนะคะว่าแปลงเนี้ยพื้นที่ดินสวยมาก แล้วก็ข้างหน้าติดถนนแล้วก็ตัวสาธารเนี่ยครบเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนที่ตรงเนี้ยที่เราจะดูเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะ เห็นเดี๋ยวกล้องมาทางนี้เลยนะคะ มาเลยค่ะมามาเดี๋ยวจะพามาดูว่าทำไมแปลงนี้ถึงสวยมากๆเลย
ไปครับ
เห็นไหมคะว่าข้างหลังทางเข้าเป็นถนนมีถนนมีไฟฟ้ามีน้ำประปาครบ แล้วก็ข้างหน้านะคะ เห็นไหมมีสระบัวอยู่ข้างหน้าด้วย
ตื่นเช้ามามาดูบัวตูมบัวบานกันนะครับซื้อที่แปลงนี้เรียบร้อยสิ่งแวดล้อมและมีสิ่งพักผ่อนหย่อนใจด้วยนะครับ
<laughs> อืม ใช่ เดี๋ยวให้กล้องแพนไปเลยเลยค่ะ เห็นไหม
อ่า
นี่เรามีสระอยู่ข้างหน้า
อ่าตอนบ่ายอาจจะเหี่ยวนิดนึงนะครับแต่ตอนเช้าสวยแน่นอน
ได้ โอเค มาค่ะ เออ เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาที่เราจะซื้อที่ดินอะค่ะ ปกติแล้วอะมายืนหน้าแปลงอะมันต้องสัมผัสได้ว่า แปลงเนี้ย มันเร้าใจพอไหม ยืนหน้ายืนตรงนี้แล้วใจมันสั่นไหมว่า เฮ้ยอยากได้ มันสวยมากแล้วทุกอย่างมันครบอะคือแปลงเนี้ยมันแบบมันครบแบบนั้นจริงๆอะค่ะ มันมองแล้วแบบว่า เฮ้ย
นะน่ามาอยู่นะ
ถูกใจมากๆเพราะว่าลูกค้าเราแต่ละคนบอกเลยค่ะว่า
อืม
แปลงที่ดินแต่ละแปลงที่เราคัดมา เราบอกเลยนะคะว่า ไม่ธรรมดาเราไม่อะค่ะ ต้องเป็นของดีจริงๆ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเชื่อใจเราได้ทุกแปลงที่เราเลือกไปแล้วผู้ซื้อผู้บริโภคมั่นใจได้แน่นอนว่าได้ทั้งคุณภาพได้ทั้งบรรยากาศที่ดีไปด้วยนะครับ
มาแล้วเดี๋ยวเราฝากกันดีกว่า